สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้ผมมาอัปเดตกิจกรรมที่จะมาใหม่ ในวันอาทิตย์ตอนสี่ทุ่มนะครับ วันอาทิตย์ที่หนึ่ง กันยา ถ้าในเกมก็จะระบุว่าเป็นวันที่สองนะครับ วันจันทร์ เป็นกิจกรรม ผจญภัย ให้เราเก็บ สะสมชื่อเสียงนะครับ ด้านการผจญภัยจนถึง วันอาทิตย์ตอนสี่ทุ่มของวันที่สองจนถึงวันอาทิตย์ ตอนสี่ทุ่มวันที่แปด กันยานะครับ สัปดาห์เดียว กิจกรรม เหตุที่ว่าเขาให้สัปดาห์เดียวเพราะว่าเขาจะให้ เหรียญ แข่งขัน โทเค็นนะครับ Competition Token ในช่วงของเดือนกันยาเนี่ยเขาจะให้เป็นกิจกรรม สัปดาห์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งนะครับ ปกติก็จะเป็นสองสัปดาห์ นี่เขาก็ปรับมาเหลือแค่สัปดาห์เดียว เพื่อให้ได้สะสม โทเค็นแข่งขันเนี่ย กันเยอะขึ้นนะครับเออ เรามาดูรายละเอียดกันครับ ก็คือ ทำกิจกรรมด้านผจญภัยนะครับ เราต้องไปขุด หากล่องสมบัติหาของอะไรให้ค้นพบสิ่งต่างๆในพื้นที่สำรวจนะครับ หรือก็ไปตกปลาได้ปลาชนิดใหม่ๆ แล้วนำสิ่งเหล่านั้นไปรายงาน ที่ estate ในเมืองสำคัญสำคัญนะครับ นี่มีคนรับ ว่าเราได้ค้นพบอะไรบ้างแล้วก็จะให้ชื่อเสียงมา แล้วก็จะได้ชื่อเสียงสอง สอง สองขั้นตอนก็คือหนึ่งตอนที่เรา ขุดของนะครับสำรวจ อย่างที่หนึ่งและอย่างที่สองก็สำคัญก็คือเราไปรายงานผลก็จะได้ชื่อเสียงขึ้นมาด้วยนะครับ อย่างนั้นก็รีบสะสม ตอนนี้เลยก็ได้ครับ แล้วก็ไป ให้ estate เมื่อถึงเวลา ก็พยายามกันนะครับ <laughs> อย่างที่บอกกันใช้ถุงนอนระดับดีๆ ใครที่ยังเลเวลยังไม่ถึง ก็พยายาม ทำเลเวลให้ถึงเพื่อให้ไปพื้นที่ไกลๆ ใช้ถุงนอนดีๆขึ้นมาได้นะครับ อย่างที่เคยเคยอธิบายไว้นะครับ ว่าถุงนอนแต่ละที่ เขาจะจะ fix เอาไว้ว่า ถ้าในยุโรปในเมดิเตอร์เรเนียนก็จะถุงนอนระดับ ระดับต่ำอยู่ แล้วก็ ไปไกลขึ้นแอฟริกามาอินเดียมา เอเชียก็จะถุงนอนดีขึ้นเรื่อยๆครับ adventure นะครับ ในวันที่ ตั้งแต่วันที่สองกันยาจนถึงวันที่แปด กันยานะครับ สัปดาห์เดียว เอาละครับก็ได้ของพวก เหรียญที่ใช้ โปรโมตตัวละครนะครับแล้วก็ อันนี้ก็เป็น โปรโมตตัวละครด้านผจญภัยด้านต่อสู้ ด้านค้าขาย ของพวกนี้จริงๆเราได้จากการ ไปขุดสำรวจอยู่แล้วนะครับ ก็ แต่ เท่าที่ดูแล้วเนี่ย เขาไม่ให้ เขาไม่ให้ อุปกรณ์ต่อเรือนะเออนี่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 จริงๆ ปกติเวลา แข่งขันกันแล้ว เขาจะให้อุปกรณ์ต่อเรือด้วยนะ นี่เขาไม่มีให้แล้วให้แต่เหรียญอะไรบ้าบอ <laughs> ให้แต่อุปกรณ์ไอ้โปรโมทเออเราหาได้อยู่แล้ว อ่าก็ต้องเอา Adventure Adventure Frame ชื่อเสียงด้านผจญภัยตามที่บอกไว้นะครับ ก็มีจัดอันดับกันในเซิร์ฟ ใครเล่นเซิร์ฟไหนก็ จัดอันดับกันที่หนึ่งที่สอง นี่รางวัลเซิร์ฟก็จะมีเหรียญ อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอ่าเหรียญทองเหรียญ เงินเหรียญทองแดงอ่าอ๋อไม่มีอะไรครับอย่าง นี้ก็เป็นขยายขยายเออ รางวัลของจัดอันดับก็จะมีเพชรน้ำเงิน แล้วก็ เหรียญ Competition Token ซีซั่นหนึ่งอ่าบอกอีกนิดนึงนะครับก็มีท่านผู้ชมได้ถามว่า เขาบอกว่าเหรียญ Competition Competition Token ซีซั่นหนึ่งถ้ามันมีซีซั่นสองเราเอาโทเค็นตัวเดิมมาใช้ เพราะว่า มีไม่พอ ทำได้ไหม อ่าผมไป สืบค้นมา ยืนยันนะครับว่าทำไม่ได้ ซีซั่นหนึ่งก็คือซีซั่นหนึ่งนะครับเอาไปใช้ซีซั่นสองไม่ได้นะครับ นั่นหมายความว่า ท่านผู้ชมหรือผู้เล่น สะสมเหรียญได้เท่าไหร่ในซีซั่นหนึ่ง เหรียญโทเค็น แข่งขันเนี้ย ใช้ได้เฉพาะ ซีซั่นหนึ่งนี้นะครับยืนยันนะครับเอาไปใช้ซีซั่นสองไม่ได้นะ ก็รับทราบกันตามนี้นะครับ เนี่ย Competition Token สามารถใช้ได้เฉพาะ Competition Shop ในร้านค้า ที่เราไปแลก เหรียญโทเค็น ในซีซั่นหนึ่งนี้เท่านั้นนะครับ โอเค ถ้ามี อะไรสนใจก็ไปดูรายละเอียดของร้านได้ก็มีของแลกเยอะแยะเลยนะครับโดยเฉพาะ ถ้าเราไปแลก ชิ้นส่วนเรือที่ ดีมากๆนะชิ้นส่วนระดับ superior เอาไว้ เล่นฝ่าน้ำแข็งหรือเอาไว้เล่น ค่าโมเมนตัมสูงๆในพื้นที่ที่มีความจำเป็นนะครับเพราะว่า ถึงผมเนี่ยผ่านเลเวลเจ็ดสิบห้าไปแต่บางส่วนก็ยังเข้าไม่ได้เพราะว่า ยังขาด ส่วนที่จะไป ในการฝ่าน้ำแข็งหรือว่าไปค่าโมเมนตัมสูงนะ ตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะ <laughs> ก็ต้องมีของพวกนี้ไปด้วยนะครับที่จะ ผ่านไปได้เออ แล้วก็ มีให้แลกได้เฉพาะ เหรียญสะสม Competition Season หนึ่งนี้ก็คือ ตัว Superior Mate ของ เอ่อตัวร้ายนะ ชื่ออะไรแล้วนะ <laughs> ตัวร้ายในในเรื่องของ เอ่อ ของเกมนี่แหละครับอ่าผม <laughs> พอดีนึกชื่อไม่ออก ก็ นี่แหละครับก็แลกได้เฉพาะ ช่วงนี้นะเออ ก็อย่าลืมแลกกันนะครับแต่ว่ามันก็เยอะอยู่ จำนวนตั้ง หนึ่งพัน โทเค็นเลย แล้วก็ ในส่วนของรางวัลของกิล ที่เราสังกัดอยู่ก็มีให้ด้วยนะครับอืม แล้วก็มีเหรียญ เหรียญเคอเรนต์ของกิล แล้วก็เหรียญแล้วก็ส่วนที่เป็นกล่องสมบัติให้ด้วย ครับ รายละเอียดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ โอเคเงินที่ได้ก็จะให้คุณ ถือครองอยู่เลย อุปกรณ์อะไรก็อยู่ในส่วนที่เรา ในในสต็อกของเรานะครับอ่าโอเคขอบคุณมากครับอ่าเกมก็ มีกิจกรรมตามนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาอัปเดตในโอกาสต่อไปครับ วันนี้สวัสดีครับ